เดือนหน้าจะมีคนได้บินไปทำงานที่อิสราเอลในโครงการ TIC Thailand กี่คน ใบจง11 จะเป็นใบค้ำประกันเงินกู้ใช่หรือไม่ และรุ่นที่ 17 ยังเหลืออีกเยอะไหม เพราะคนที่อยากสมัครรุ่นที่ 18 รอคอยอยู่ ก่อนไปรับชมคลิปการรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มประเด็นแรกกันก่อนเลยนะครับ ประเด็นที่หลายคนอยากจะรู้ว่าในเดือนมิถุนายนจะมีการประกาศรอบบินอีกไหมนะครับ จะมีคนได้บินเพิ่มไหม แล้วก็ในเดือนหน้านะครับ จะมีคนได้บินไปทำงานที่อิสราเอลกี่คนนะครับ ถ้าถามช่อง Lungnoi ช่อง Lungnoi ก็จะบอกว่าต้องรอให้เจ้าหน้าที่ประกาศก่อนนะครับ ซึ่งมันจะวิเคราะห์ในเดือนถัดไปได้นะครับ แต่เนื่องจากในเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็นช่วงปลายเดือนแล้ว มันก็คงวิเคราะห์ในเดือนหน้าที่ชัดเจนไม่ได้นะครับ แต่นะครับเมื่อคืนมีข่าวจากสำนักข่าวใหญ่เลยนะ ซึ่งน่าเชื่อถือแน่นอนนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ดูโดยตรงหรอก มีเพื่อนในกลุ่ม ส่งลิงก์เข้ามาในกลุ่มไลน์ช่อง Lungnoi นะครับ ต้องให้เครดิตคนที่ส่งด้วยนะครับ สำนักข่าวนั้นก็คือสำนักข่าวช่อง 3 HD นะครับ เป็นช่วงรายการข่าว 3 มิติที่ออกอากาศในช่วงกลางคืนนะครับของวันพุธที่ 12 มิถุนายน 2567 ซึ่งในรายการข่าว ในนาทีที่ประมาณ 37 กว่าๆนะครับ ก็มีการพูดคุยในเรื่องงานอิสราเอลนะครับ จริงๆก็เป็นข่าวที่เราได้ทราบกันมาบ้างแล้วนะครับ ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยผู้บริหารของกระทรวงแรงงานได้ไปที่อิสราเอลนะครับ ได้มีการเจรจาพูดคุยกันนะครับ เราก็ไม่ขอพูดซ้ำแล้วกันนะครับ แต่มันมีประเด็นเรื่องจำนวนยอดผู้จัดส่งที่เขาบอกว่าเตรียมที่จะส่งแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ ในข่าวได้รายงานว่าในเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ 25-26 มิถุนายนจะมีการจัดส่งแรงงานไปทำงานที่อิสราเอล 200 คนนะครับ และข่าวมันก็ข้ามไปเดือนถัดไปเลยนะครับ นั่นหมายความว่าเดือนมิถุนายนเนี่ยมันหมดลงแล้วนะครับ ไม่มีละ และในเดือนหน้านะครับ ทางข่าวนะครับ ก็ได้รายงานว่าได้ข่าวมาจากหน่วยงานนะครับ ว่าจะมีการจัดส่งในยอด 340 คนนะครับ ซึ่งจะกี่รอบบินเนี่ยไม่รู้นะครับ ในข่าวไม่ได้บอก ดังนั้นก็ เป็นไปได้นะครับ ที่เดือนหน้าจะมีคนได้บินไปทำงานที่อิสราเอลจำนวน 340 คน แต่นะครับในใจลึกๆ ผมเชื่อมั่นว่ามากกว่านั้นนะครับ น่าจะเป็นตัวเลขเบื้องต้นที่เขาพอหาไฟเครื่องบินได้นะครับ ซึ่ง อันนี้เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับว่าถ้าเขาหาเครื่องบินบินไปทำงานที่อิสราเอลก็น่าจะมีเพิ่มมากกว่า 340 คนนะครับส่วนจะเป็นเที่ยวบินไหนนะครับ มีข่าวหลุดออกมาแล้วนะลองไปดูเพจ มีตัวเลขไฟที่ชัดเจนเลยนะ จริงๆเราไม่ต้องไปทราบหรอกครับว่าเขาจะบินไปไฟไหนยังไงนะครับเอาแค่ว่า มีจำนวนกี่คนนะครับกี่เที่ยวบินพอละนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากกว่าเป็นว่ามันไม่ได้น้อยกว่า340คนแน่นอนนะครับตัวเลขที่ผมจะคาดเดาก็น่าจะประมาณ500นะเดี๋ยวมาดูเดือนหน้าอีกทีว่าตัวเลขจริงๆจะเท่าไหร่ ก็อยากให้มันเป็นตัวเลขที่มากที่สุดนะครับเพื่อที่คนรอบินทั้งหมดจะได้บินไปในเดือนกรกฎาคมเลยนะครับ และแน่นอนครับถ้าส่งไปขนาดนี้เดี๋ยวคนรอสัมภาษณ์ก็เตรียมตัวนะครับดีไม่ดีก็ปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะมีการประกาศในการเรียกคิวสัมภาษณ์เข้ามาสัมภาษณ์เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ประเด็นต่อมานะครับจะเป็นประเด็นที่หลายคนยังสับสนนะในเรื่องใบจง11เพราะไปเข้าใจว่าใบจง11จะเป็นใบค้ำประกันเงินกู้ได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใบจง11เป็นแค่หลักฐานประกอบในการกู้เงินเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้ค้ำประกันได้ เพราะหลายท่านไปเข้าใจว่ามีใบจง11ปุ๊บ พอไปยื่นกับธนาคารธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีให้เราได้เลยนะครับไม่ต้องไปใช้หลักค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นใช้นะครับเวลาไปกู้ธนาคารเขาต้องใช้หลักประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนค้ำนะครับหรือเป็น กรณีที่เราเอาทรัพย์สินที่ดินนะครับไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับเดี๋ยวให้ความรู้นิดนึงนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับว่า ธนาคารที่ปล่อยกู้เงินนะครับไปทำงานต่างประเทศตอนนี้มีธนาคารเดียวครับนั่นก็คือ ธนาคารธกส.หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับท่านก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารได้เลยนะครับจริงๆไม่ต้องรอใบจง11นะ หากคุณได้เที่ยวบินแล้วนะครับคุณไปติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารไว้รอได้เลยนะครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวผมไปทำงานต่างประเทศ แต่ผมคงรอใบจง11ไม่ทันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แนะนำเองนะครับคุณก็กู้เงินเพื่อวัตถุประสงค์อย่างอื่นไปนะครับอาจจะเป็นกู้เงินระยะสั้น1ปีก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณไปทำงานที่อิสราเอล2เดือนคุณก็ใช้หมดแล้วนะ ไม่ต้องรอใบจง11ก็ได้นะครับ กรณีที่เป็นลูกค้าเดิมหรือว่าลูกค้าคนเก่าของเขาเนี่ยคุณอาจจะไม่ใช่เป็นลูกค้าตรงๆก็ได้นะขอให้คนในครอบครัวของคุณเป็นลูกค้าเขาก็สามารถจะจ่ายเงินกู้ให้คุณได้นะครับส่วนกรณีคนใหม่อันนี้ยุ่งยากหน่อยครับเพราะว่าคุณต้องไปคุยกับเขา เพราะคุณไม่ได้เคยเป็นลูกค้าเลยครอบครัวคุณไม่เคยเป็นลูกค้าเลยอันนี้จะยุ่งยากมากๆนะครับเท่าที่ผมรู้ถ้าไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันน่าจะจ่ายเงินกู้ให้คุณไม่ได้นะก็ลองไปติดต่อดูธนาคารแต่ละธนาคารเจ้าหน้าที่สินเชื่อตัดสินใจไม่เหมือนกันนะครับแนะนำให้ไม่ได้จริงๆส่วนธนาคารอื่นไม่ต้องพูดครับ ไม่ได้นะครับยกเว้นคุณไปกู้วัตถุประสงค์อย่างอื่นก็คือไม่ต้องไป ยุ่งเรื่องใบจง11เลยไม่ใช้เลยนะครับธนาคารอื่น ถ้าคุณไปคุยกับเขาแล้วเขาจ่ายเงินกู้ได้อันนั้นไม่มีปัญหานะครับจะเป็นไฟแนนซ์รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็สุดแล้วแต่คุณนะครับคุณก็พยายามไปคุยแล้วกันนะครับ แล้วมาถึงประเด็นสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือประเด็นที่ว่ารุ่นที่17ยังคงเหลืออีกเยอะไหมนะครับ บ้างก็ว่าเหลืออีก 4-5 พันคนเองนะครับต้องบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ของจริงนะครับ คำตอบจริงๆก็คือเหลืออีก 20,000 กว่าคนนะครับเยอะนะ แต่นะครับผมเคยทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่า 20,000 กว่าคนเนี่ยตอนนี้ไม่น่าจะเหลือ 20,000 นะตัวเลขจริงๆน่าจะน้อยกว่านั้นนะครับผมเคยวิเคราะห์จนถึงตัวเลข 15,000 คนนะครับนั่นก็คือมันจะมีคนที่เขา ไม่ไปแล้วสละสิทธิ์แล้วนะครับเนื่องจากเหตุผลอะไรก็ตามนะครับนานาหลายเหตุผลเลยนะครับบางคนก็ครอบครัวไม่ให้เดินทางไปแล้วนะครับมันอันตรายเนาะหรือบางคนนะครับมันรอไม่ไหวนะครับ 7-8 เดือนที่ผ่านมาก็เดินทางไปทำงานที่ประเทศอื่นแล้วนะครับรวมถึงอิสราเอลนะครับบางคนก็ไปเส้นทางด่วนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่อยู่ในรุ่นที่17จริงๆเนี่ยคงเหลืออีกไม่เยอะแล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าถ้าเหลือสักประมาณ 15,000 นะก็ปีหน้าก็น่าจะส่งหมดนะครับเพราะว่าตามนโยบายที่เขาเพิ่มการจัดส่งไปอีก 10,000 คนเนาะ แบบนี้ครับคนที่รอลุ้นนะครับที่จะสมัครรุ่นที่18คุณต้องรอลุ้น2จังหวะด้วยกันนะครับจังหวะแรกนะครับ คุณต้องรอลุ้นว่าปลายปีนี้ จะมีโอกาสไหมทำไมบอกว่าปลายปีนี้จะมีโอกาสไหมทั้งที่คนยังคงเหลืออีก 20,000 นะครับ เป็นเพราะว่ารุ่นที่17มีการประกาศบัญชีนะครับมีการขึ้นระยะเวลาบัญชีไว้นะครับซึ่งมันจะหมดเดือนธันวาปีนี้นะครับ แต่นะครับผมคิดว่าต่อแน่นอนนะครับมันไม่งั้นมันจะใจร้ายกับรุ่นที่17มากๆนะครับเขารอมาตั้งนานนะครับด้วยเหตุผลของสงคราม แล้วจู่ๆพอมาถึงระยะเวลาบัญชีก็ตัดกันซะงั้นนะครับไม่ช่วยเหลือกันเลยนะครับผมว่ายังไงก็ต่อนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะแต่ถ้าเขาไม่ต่อก็คือมันก็น่าจะเปิดรับปลายปีนี้แหละหรือว่าต้นปีหน้านะครับ นี่คือ รุ่นแรกนะครับรุ่นที่2ต้องอยู่ปลายปีหน้านะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับถ้ามันเหลือหมื่นกว่าคนจริงนะครับมันอาจจะยังไม่หมดแหละปลายปีหน้าอาจจะคงเหลือสักอีกประมาณ 3,000 4,000 นะครับ คือเขาไม่ได้รอจนหมดเกลี้ยงนะครับเขาต้องอยู่ในถังประมาณหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เปิดรับคนใหม่นะครับเพื่อเตรียมตัวนะครับคัดเลือกในการที่จะไปทำงานอิสราเอลรุ่นที่18เพราะฉะนั้นในปลายปีหน้าก็น่าจะเปิดรับสมัครนะครับ เอาแบบยาวๆนะเอาแบบสบายใจเนี่ยก็คือประมาณ1ปีหรือ1ปีกว่าๆนิดๆนะครับก็รุ่นที่18ก็รอคอยนิดนึงเนาะต้องเห็นใจรุ่นที่17ด้วยนะเขารอมานานนะครับเราจะไปแซงคิวเขาไม่ได้นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับย้ำอีกครั้งเรื่องมิจฉาชีพที่ยังออกอาละวาดเยอะเลยนะครับทั้งงานภาคเกษตรแล้วก็งานก่อสร้างนะครับ ไม่ได้นะครับยังไม่สามารถไปทำงานที่อิสราเอลได้หากไม่ผ่านกรมการจัดหางานนะ เมื่อคืนข่าวสามมิติก็ออกคุยเรื่องนี้นะครับว่าทางกรมก็ย้ำมานะครับว่าการไปทำงานที่อิสราเอลในภาคเกษตรต้องเป็นรัฐต่อรัฐเท่านั้นนะครับแล้วก็งานภาคก่อสร้างตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศรับสมัครนะครับยังไม่รู้ว่าจะให้ใครเปิดรับสมัคร คนที่เปิดรับตอนนี้คือคนที่สุ่มเสี่ยงที่เขาจะมาหลอกลวงเรานะครับ ช่อง Lungnoi เตือนมาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับยาวมาจนถึงเดือนมิถุนายนนะครับ ก็ยังมีคนหลอกตลอดนะก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ได้เป็นสื่อเล็กๆช่องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นช่อง3ไม่ใช่เป็นรายการโหนกระแสไม่ใช่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับไม่สามารถจะไปสร้างอิทธิพลนะครับหรือว่าสร้างสื่อที่ทำให้คนหลายคนนะครับกลัวที่จะบินไปทำงานที่อิสราเอลดังนั้นใครได้ยินเสียงนะครับได้ดูคลิปนี้ก็บอกต่อๆกันด้วยนะ จะได้เป็นสัญญาณเตือนไปให้กับคนอื่นที่กำลังจะโดนหลอกนะครับก่อนจบคลิปรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปขอบคุณทุกยอดแชร์ยอดติดตามยอดไลค์ที่มีให้กับช่อง Lungnoi เสมอมาวันนี้ช่อง Lungnoi สวัสดีนะครับ